ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะ พบกับผม DyeHeart อันนี้ก็มีกิจกรรมของกิจกรรมม้ามานะ เรามาดูม้ากันก่อน นี่คือม้าทั้งหมดที่มีตอนนี้ ม้าจะเพิ่ม status ให้กับเรา น่าจะใส่ได้สักตอนเวลเก้าสิบมั้งเพื่อนๆ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เก้าสิบ น่าจะประมาณ เก้าสิบ หรือ แปดสิบห้า เนี่ยแหละ ใช่ป่าวว่า เดี๋ยวกดดูนะ <coughs> แล้วก็ม้าแต่ละตัวจะมีตัวที่ใส่ได้ด้วยนะ ไม่ใช่ว่าม้าตัวนี้จะใส่ได้กับทุกตัวนะ นี่มาดูนี่ เห็นไหมตัวที่ขี่ได้ อันนี้ก็จะเป็นทุกตัว ส่วนใหญ่ตัวที่กำหนดก็จะมีตัวสี เนี่ย สีส้ม อืม แล้วเวลาเราสะสมครบ ขออธิบายเกี่ยวกับระบบกันนะ พอเราสะสมครบ สมมติภาพม้า นี่เราก็จะได้ status จากตรงนี้ด้วย เราต้องเก็บม้าให้ครบนะ แล้วก็จะได้ status พวกเนี้ย ดินหิมะขาวอะไรก็ว่าไป แล้วเราสามารถมาแข่งจากตรงนี้ได้นะ นี่ ก็คือเพื่อนแข่งไปปุ๊บเพื่อนก็จะได้แต้มกับสิ่งนี้มา แล้วก็จะตรงไหนละ นี่ พอได้ไอ้ตรงนี้ก็จะเอามาเปิดจากตรงนี้ได้ โอกาสก็จะตามนี้นะ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ ถึงจะได้สีทอง ไอ้นกหวีดทอง ส่วนตรงนี้เราก็สามารถซื้อได้ด้วยแต้มที่เราไปวิ่งกิจกรรมม้ามาจากควบม้าข้ามลำธารนะ โอเค ก็จะประมาณนี้สำหรับกิจกรรม แล้วเรามาดูตรงนี้กันก่อน นี่ ม้า ซึ่งเป็นสายฮิวนะ มาสายฮิว โอเค เราไม่รอช้าเรากดกันก่อนเลยแล้วกันนะเพื่อนๆปุ๊บก็โดนเนี้ย
นักรบแห่งชูอยู่หนใด
<laughs> ได้อะไรอ่ะเมื่อกี้โดนได้เศษใช่ไหมนี่รอบนี้ดีขึ้นมาหน่อย
ความวุ่นวายทุกอย่างต้องจบลงที่ข้า
อู้ได้ห้าเศษเลยนะอ๋อ มันจะบอกสภาพด้วยนะเพื่อนๆ
กวนอูอยู่นี่แล้ว เตรียมตัวตายซะ
โอ้ใช้หลายเศษเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมจะเปิดแบบ สิบ ครั้งให้เพื่อนๆดูสักรอบหนึ่ง ปุ๊บจัดไป ดูสิดึงมาดึงมาดึงมาโอ้โห ผมว่าทีละครั้งน่าจะดีกว่านะรู้สึกเกลือๆอยู่ เอ้าโดนถีบ เรียบร้อยเพื่อนๆ
บทเพลงประพันธ์ว่าข้านั้นน่ารักเหมือนกระต่ายขาว
เกลือไม่เกลือนี่ดูจากไอ้นี่เลยดูจาก ตัวกวนอูเลย ดูเขากวนอู อูสู้เขา
การเผาไหม้จากศึกผาแดงต้องขอบคุณกลยุทธ์ที่ประสานกับข้า
โอ้โหเกลือรัวๆเลยวะเพื่อนๆ ขาดอีกแล้ว เฮ้ยผมไม่เคยมีดวงเกมนี้เลยนะ จัดไปยาวๆเพื่อนๆจัดไปยาวๆ
บทเพลงประพันธ์ว่าข้านั้นน่ารักเหมือนกระต่ายขาว
เอ้า หลุดอะ
<laughs>
โอ้ย ลีลาจังวะ
ความวุ่นวายทุกอย่างต้องจบลงที่ข้า
เอ้ย จะเกลือเยอะไปแล้วนะ ผมไม่ยอมแพ้หรอก
เจ้านั้นช่างกล้าหาญอย่างมากในการผ่ากองทัพโจโฉถึงเจ็ดครั้ง
ขึ้นว่าแบบสิบทีหรือแบบทีเดียวเรื่อยๆอันไหนดีกว่า ผมรู้สึกว่าเกลือพอๆกันนะ <laughs> แต่เมื่อกี้ได้เป็นตัวมาด้วยนะ มีแบบเป็นตัวเลย เขาเป็นสีม่วง
ข้ารักที่จะฟังจิวยี่เล่นเพลงบนกู่เจิง
เนี่ยถ้าได้ถ้าประมาณนี้ไอ้จุดๆๆเนี่ยจะได้เป็นเศษนะเพื่อนถ้าเป็นแบบนี้ก็จะ เกลือ โอ้ my god
ด้วยความช่วยเหลือจากข้าจึงทำให้เจ้าประสบความสำเร็จ
เหลือสามแล้วเพื่อน หกตัวแน่เลย ว่าผมหมดตัวแล้วแหละ
ข้ารักที่จะฟังจือยี่เล่นเพลง
เรียบร้อย
เจิง
ไม่รอด ลูกผมเกลือนะมือมือผมเกลือเรียบร้อยเดียว
ข้าคือจูโลกแห่งเสียงสาร
โอเค
ความวุ่นวายทุกอย่างต้องจบลงที่ข้า
ก็ โคตรเกลือเลย มาดูกันหน่อยว่าผมได้กี่เศษ ก็ครึ่งหนึ่งละ ก็ได้มาม่วงมาตัวหนึ่งมั้งเนี่ยได้มาม่วงมาก็เดี๋ยวเอาไปอัพ เออ เกลือไม่สิ้นสุดจริงๆนะผมเนี่ย <laughs> โอเคครับจบละคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าครับ See you กดซับให้ด้วยนะ เดี๋ยวจะคิดคอนเทนต์มาเรื่อยๆตอนนี้ก็กำลังจะเตรียมคอนเทนต์อยู่ อ่ายังไม่รู้จะทำอะไรเห็นกิจกรรมม้ามาก็เอามา สนุกกันกลัวว่าเพื่อนๆจะเหงาก็เรามาสนุกไปด้วยกันนะเจอกันครับคลิปหน้า See you.